เงี้ยนเลย ให้คำไม่คุณ เอาเก้าอี้ออกก่อนนะ
เดินลูก มา มาพี่มาอย่าไปกัดไฟไฟเขาเด้อ
เออ
แล้วเรากินมังมี่เขา
บอกมีที่นั่น
เออเป็นมังมี่
เข้าได้เหรอ
เข้าได้ไหมโอ้โห
ได้
โอ้เข้าไปได้อีกนี่เนี่ย อ่าตอนนี้เราก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากพี่ดิวนะครับสนับสนุนยาง สำเร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นยางใหม่นะครับ อ่านะครับ น้องดาวก็ เวลาออกงานก็ปลอดภัยนะครับ ก็ขอบคุณความเป็นห่วงนะครับ จากพี่ดิวนะครับ เราก็สับเปลี่ยนเอายางล้อหน้ามาใส่ล้อหลังนะครับ ก็สมบูรณ์แบบครับทุกเส้นครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งขวานี่ฝั่งซ้ายนะครับนี่ฝั่งซ้าย มาดูฝั่งขวากันครับ ฝั่งขวาก็โอเค นะครับ ปลอดภัยนะครับ ฮะ
กูนี่ก็จะได้เปลี่ยนอีกเด้อ
คู่นี้นะคู่นี้ก็จะเปลี่ยนอีก <laughs> โอ้สร้างผลงานจริงครับเถอะ
ไป
โอ้ป้ายโอ้เจ้เพิ่นว่าให้มึงป้ายนะว่าเจ้
จะเริ่มไปโฆษณาให้สองตัวหน่อย
เจ้เพิ่นว่าให้มึงป้ายนะว่าซั่น ป้ายป้ายว่าซั่นศรีอุบลการยางครับที่อ่าตั้งอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ อ่าตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะครับปตท นะครับ ที่บ้านกระเบื้องนะครับ ตำบลกระเบื้อง นี่ยางใหม่นะครับก็ขอบคุณพี่ดิวนะครับสนับสนุนนะครับ ให้น้องดาวนะครับ ให้พี่สิบล้านนะครับ ได้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็เปลี่ยนดีหมดแล้วนะครับ ผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ลูกชายของแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี การเดินทางนะครับ เวลามีงานแห่นะครับ ไม่ต้องตกอกตกใจนะครับตอนนี้เราก็จอดตากแดดไว้ แต่ว่า อ่าตอนน้องดาวขึ้นไปบนรถเราก็จะราดน้ำให้มันเย็นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกชายว่ามันจะร้อนนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางนะครับ ไป อ่าบ้านปู่นะครับ ไปเยี่ยมบ้านพ่อนะครับ ไปเหยียบที่แล้วก็ทำพรมน้ำให้กับบ้านพ่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาน้องดาวกัน ไปกันแล้วครับ
ลูกพี่
สร้างสิกล้าเขามาอีกบ่ล่ะ
ดักแล้ว
โอ้ย <laughs> ย่างเข้าไปยังมือยากจี นะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เจ้าของร้านยางนะครับ ให้
ดาวมงคลอยู่ใน
อำนวยความสะดวก
เขาด้านสีคนนี้เราถ้าหาสร้างเผยให้ของมีครับ
ยังก็
ก็สร้างเผยก็ได้ของมาในเดียว
สร้างลูกเคยกับอะไรกับมันอีกจังเทีย สร้างดาวมงคลอันโชคดีกันบ่
อ่า
โชคดีจะไปเหยียบล้านในพ่อม โอ้ยมันแม่นพังต้นไม้จอมมุนมาละเตีย
สร้างรถหนาอยู่หรอก
เออเกียกไม่รุ่นมันตัวนั้น
มันน่ากินมันน่ากินเพิ่นแล้วมันน่ากินเลย
เดี๋ยวอ้อยมีอยู่
ตู้ตั้งอีกนั่นนี่
เออเดี๋ยว มีดบ่มีแล้ว ยังก็ โอ้ยมุนอุ้ยปุยเลย เค้กตกมันแล้ว ตกมันแล้วเอ้า ปาดมุนอุ้ยปุย
อ๋อชั่วโมงแห้งแข็ง
<laughs> ต้นไม้แตกหมด
เกือบเกือบอ้อมวะ
โอ้ย
โอ้ตาย
ตกมันไปอยู่เมืองใดก็ตกมันเถอะเนาะดาวเนาะ
เออเหยียบไปยัง
เหยียบไปเหยียบไป
เออเหยียบเพาะไหม
มีการเหยียบไปอีก
โอ้
อยากเล่นเนาะ
เล่นเว้ย
ไปเมืองใด ตกมันเมืองนั้นเว้ย
ไปมึงได้กับตกมันมึงหันเว้ยกูก็ย่อมคือกันเหรอวะ
คุณน่ะเจ้าของร้านก็ไปหาตัดอ้อยไม้สร้างอย่างดี
มาชิดมา เอา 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 โอ้ยมา เอา
น้ำบ่ไหลบ่ น้ำฝนบ่ไม่ไม่น้ำมึงไปเช็ค
ตักโอ้ยตัก ตักตัก
น้ำฝนกินอะไรดอก
โอ้ย บนชุ่งนี่ไหมมา เอาตัก เออตักเอาเออ
เห็นบ่ เออ
โอ้มันสิแตกง่ายอ้วนเอ้ยอ้วน เอ้ยกินน้ำมึงกินน้ำดอกกูนอกกู ตักคน ตักเอา พ่อสั่นคอย พ่อ
กินดอกไป
มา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 พ่อมา
เล่น
โอ้
สามปีกว่าเด่น สามปีกว่าโอ้ผมใหญ่เนาะมึง
เดี๋ยว
มึงง่าเบียงง่าโอ้ยญาติก็ญาติขึ้นเว้ย
มามา
โอ้ยเอาไปกินน้ำรถผลสร้างไม่ได้ดอกกินอยู่นี่มันถือสิ่งถือของเจ้า
มามา
แหมบุกป่าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเลยจับดีๆนะถือสิ่งถือของมันเด้อ
ครับผมลูกพี่ ผม อย่าลอยคนเด้อลูก
เออ
มา มาพี่ มาพี่มาพี่ตักตักตัก
อ๋อบุกร้านบุกร้านก๋วยเตี๋ยว
ตัก
ร้านยาง
ตัก
เจ้าของร้านสมดีเถอะเว้ย
อย่าพาหลับเดี๋ยว
ยางพาร้านก๋วยเตี๋ยวไหลมาเทมาขายไก่ก็ขายได้ขายยางก็ขายได้ เอากินน้ำแดงก่อน กินน้ำแดงก่อน
เอาขึ้นรถเลยดิ
เอาขึ้นรถรถสั่ง กินอยู่ครับ
โอ้ยลูก
ใส่ปากเลยพี่ดิว มีคนป้อนน้ำแดงอีก
โอ้ย
<laughs>
เยอะ
พอแล้วพอแล้ว
กิน
เอาไปกินทั้งรถรอกินทั้งรถ
ไปกินบ้านปู่ขวดนึงนะลูก
ไปไปไป
มามา
ไป
เดินไปรถ
ไป เฮ้ยไปห่วงน้ำห่วงน้ำกินไป
เดิน
ไป
ไปไปไป
เฮ้ย
เดินแล้ว
ไปแกงแกงแกง
ไปเฮ้ย
แกงข้าวน้ำแกง
เดิน
ไปไป
พี่ดิวอย่ามาหลอก
อย่า กินกินของกับพี่ดิวไงไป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 
มามามา มาแล้ว
กินของกับพี่ดิวไป
มาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกินของกับแม่ดิวไปขึ้นไปรถไปก่อน
เออ
ไป เออห่วงกินไงเฮ้ยไป
มา
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกมันเห็น
เห็นเห็นของกินไง ไปขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางนะครับ
เห็นบ่ว่า เห็นบ่ หมู หมูหมู เอา
อ่ะก่อนออกเดินทางนะครับเราก็จะอาบน้ำให้น้องหมูดาวนะครับเพื่อ อ่าให้เขาไม่ร้อนนะครับ
อืม
เอากินน้ำหิวน้ำ
ตัดอะไร
<laughs>
เอา
ครับ เดี๋ยวเราดูการเดินทางไปต่อนะครับเราจะให้น้องดาวนะครับไปเหยียบที่ให้
เอาเด้อปะ กล้วยพ่อเด้อ
อ่า พ่อผมนะครับพ่อ ปู่ของน้องดาวนะครับผมคนที่มีพระคุณกับพ่อพ่อดาวน้องดาวนะครับผมไปกันเลยครับ
เอา เอา
ไปบ้านดาวก็ขึ้นขึ้นชั้นสองไม่ได้หนูนอนใต้ถุนบ้าน
เอา
บ้านบ้านบ้านตรงนู้น จ้าจ้า ขึ้นบันไดไม่ได้
ไปอยากไปใช้กับไปไป ไปโลดหาอะไรมายิงเชิงไปไล่โลด
พูดเสียงหวานๆหน่อยแต่เจ๊
มาเลยไหม
มาลงมาหลานลงมา
ไปลูก
แต่เทพดาวก็
เอาโตลูกพี่โตลงแล้วครับ
คอยคอย
ทำ
ลงลูกค่อยๆเบาๆ
คอยลง ลงดีๆลงมา
ว้ายลูกฉันจะปลูกไหน
โอ้ย
คอยคอยลง
โอ้ย
เออหมดบ้านแล้วลงมา
โอ้ยเออลงขาย้อนลงไปถึงยังบอกว่าจะเกิดขาเหียนไร
ดาวลงมาลูก
มาเลยมาเลยลงมา
ดาวครับ
โอ้ย
มาเลยมาเลย
ครับนะครับมา
ครับลงมาลูก
ลงมาลงมา
โอ้ยลูก
ลงมาลงมา เพราะว่าโต๊ะ
โอ้ย
ลงมา
นี้ขาสูงขึ้นเปล่าวะ
ลงมาลูกลงมา
โอ้ย
ไม่อะครับก็เท่าเดิมนั่นแหละ
ลงมา
ปลาลังเพิ่นบ่เอาลงเลย
ลงมาลูกลงมา
หัวมันสิซักกระเทียม
เอาหวัดดีไปนะ
แม่สวัสดีพ่อสวัสดีค่ะ
ลงมาลงมาลูกหลานลงมา
เอาลงมา
พ่อหนูฝากของหวานใส่กล่องมาให้พ่อแล้ว
ลงอ่ะ
ฮะ
เออพ่อซดน้ำจะได้สดชื่น
เอา เอายอ
อาจับ จับดาวขึ้นอย่าเพิ่งผูกเดี๋ยวไปผูกทีหลังเพราะว่าจะเอาไปเหยียบที่ก่อน
ไปเหยียบที่ครับหรอ
เออก็ไปเหยียบเฮี้ยนเหยียบซ่านได้ไหมเนาะ
มา ดูเพื่อนผู้หญิงเสือขาหลังพันลงอีก
แพ้มาหมดนี้นี่
เอาพี่มา เอาเข้าตรงไหนล่ะ
เวลาเขาหน้าบ้านนี่แล้วเขาหน้าบ้านเออ
บ้านเลยบอกทำไมใส่ผู้หญิงเสือกับพ่อวะ
ขึ้นไปเหยียบทั้งเทิงไงเนี่ยขึ้นไปเหยียบในห้องเฮี้ยนเลย ไอ้คำไม่คุ้น
เดิน
เอาเก้าอี้ออกก่อนนะ
เดินลูกมา มาพี่มาอย่าไปกัดไฟไฟเขาเด้อ
เข้าบ้านเนาะ
เออ
แล้วเรากินมังมี่เขา
บอกมีที่นั่น
เออเป็นมังมี่
เข้าได้เหรอ
เข้าได้ไหมอู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ไม่เอาเอา
อู้
เออ
เข้าไปได้อีกนี่เนี่ย
เออ เขาออกนี่เรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
เขาออกนี่เราเขาลง
ใส่ใส่โกใส่ห้องใส่ห้องพี่ฟัง
นี่แหละของมีว่า
ห้องไหน
นี่แหละ
ห้องแรกนี่นะ
เออเขาได้ออกมาได้หรอก
ทำไว้สำหรับให้ดาวเข้ามาแน่ๆ
โอ้โหเข้าหลุมได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนถ้าพุ่นตะเกียกไปข้างหน้าพุ่นไปหมุนถ้าพุ่นเออไปข้างหน้าข้างหน้า
ไอเดิน
เดินวนบ้านนี่นะจักสามรอบซ้ายมือย่างย่างสามมือ เออ
หมุนมาแล้ว
คุณแม่ยังหมุนไปตะพุ่น
มาพี่ปั๊บ มา
เออ
อันตรายไปหรอกอยากอยู่
เอาไปเอายังยังไงจักสามรอบ
มาพี่ลูก
แล้วเขาเฮียนพี่ฟางด้วย
เออเขามาให้เขาเขาออกได้ มาพี่พี่ใจเป็นหนักแรงไหม โอ้ย
เห็นน้ำแดงที่มือหนู
เป็นน้ำแดงไง
โอ้ย
เห็นน้ำแดงในมือหนูว่าปู บนนะ
อ่าเอาอีกจักรอบนึงลูกให้คำให้คุณ
น้ำแดง
หมุนมา
หมุนลูกหมุน
หมุนด้วย
เออ
หมุน มา
เอา
จงยังไป
แม่ไม่เอาเสาเก่าแม่ไว้เหมือนเดิมใช่ปะ
อ่า
แล้วก็ต่อ
หมุนมาพี่
ต่อ
พอแล้วพอแล้วครบแล้ว
ออกแล้ว
เอาเรือแผ่นไม่ได้หรอ
อยากกินไง กิน
แป๊บหนึ่งรอ
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดิ้วปอกก่อน
ก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อนน้องดาว
ปล่อยก่อน
เดี๋ยวก่อนอาปากขึ้นยกงวงขึ้นเออยกงวงขึ้นเออเอาใส่ปากเลย
อาปากสูง สูง
พยาน
ดี
โคหัวไว้เลย
ไม่เป็นไร
เออ
โอ้ยมันบีบไม่ให้มือออกอ่ะ
ไม่ใช่ดูดกินไง
อ่า
มานี่นี่
เดี๋ยวให้พ่อเช็คทำให้เออ
ป้อนให้ดีกว่า
เฮ้ยอย่าให้หกออกมาให้ทีละ
เนี่ยหกชิ้น
กินทีละน้อยก่อน
น้อย
ทีละน้อย
ลูกกินทีละน้อย
เอ อเมื่อกี้มันเย็นหายเย็นแล้วแต่หวานเหมือนเดิมแล้วลูกนะ
แซ่บก็
นะหวานเหมือนเดิมลูกหวานเหมือน
อืม
อ่ะกินลูก
เดิม อ้าววันนี้มันไม่ตกอ่ะไม่ตกมันนะ
อุ้ย มีรอยดีนี่
เออนิดนึงนะ
จริงๆนิดหนึ่งหมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องคอยไม่ได้ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีไป
หมดแล้วลูกแม่แม่ไม่มีแล้วแม่ไม่มีแล้วเดี๋ยวกลับไปกินบ้านนะลูกนะ
เอาไปกินบ้านไปไปไปผูกร่มก่อนเป็นสิริมงคลแล้วแค่นี้
มาเด้อไปไฟเขาย่างไปไฟ
อันนี้ครับทำไม
บ้านให้ช้างเข้าได้
ทางเข้าบ้าน
เออ
ลงในขา
ปุจุปุ้ยกลับมาไม่เจอหกเดือนนี่ ใหญ่ชนิดที่แบบ
มา จะมาเอ่อขึ้นบ้านนี้ขึ้นได้ไหมนี่
มา
แป๊บเดียวเอง
ลงมาลูก วันลงมา
เอาเอาเอา
ตาได้กินน้ำแดงเราดูตาเขา
ไปได้ทั่ว คนเก่งไปได้ทั่ว
แล้วปลูกสวน
ทำได้หมดทุกอย่าง
ทำได้หมดทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ ถ้าเก่งจังเว้ย หาร่มให้ลูกให้หน่อยเถอะ
อ้วนไอ้อ้วน
นู่นมันมีร่มไม้อยู่นู่น
หาร่มผูกน้องดาวหน่อย
นั่น มันให้นั่งโต๊ะเลยอ่ะอ้วน
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน นี่เดี๋ยวนั่งพักผ่อนครับ
ใส่ข้อมั่วหน่อยแล้วมัน ไหน ไงเนี่ยว่าไอ้ตัวนั้นมันทายท้องมันอยู่
มันเดินเหมือนบ้านมันเองเลยนะ
<laughs> ก็บ้านตัวเองเนาะ
เดินเหมือนบ้านตัวเองครับแบบ
น้ำอะไรวะแม่
คือบ้านผมอ่ะ
เปิดวะ
พี่มา
เออเอาซ้ำนั่นละซ้ำ
มา
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนครับไปเข้าร่มพักแป๊บหนึ่ง
เอาลมทางไหน
โอ้มันมีห่มใหม่อยู่ข้างมองเคยผูก ไปกินน้ำก่อน
เปิดมาไหมไง เอาเอาเอา ระวังตะปู ลูกเอา เดี๋ยวเอา ไหนน้ำคือไปเห็นไหล
มาเปลี่ยนยางรถ มาเปลี่ยนยางรถสิบล้อ
โอ้ย ดันไปใส่อยู่
ฮ้อนบ่ละน้ำนะ
จากแล้วหมดหมด
บ่ฮอดดอก
เขาใหญ่ไหมเมาอ่ะ
อะไร
กระจูเมาอ่ะ
เออจูงเอากระจูงไปเลยแล้ว เจ้าจูงอ่ะถือส่งแล้ว
ทำเอาไว้ช้างเดินเข้าได้ไหม
กันนายดาวน่ะ ดาว
เรากินน้ำเสร็จมานั่งมานั่งโพสท่าถ่ายรูปบ้านก่อน
ฮะ ไหน ไปหนัง นั่นน้ำรุด
ดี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 
เฮ็ดดีๆได้เป็นยังอีก
action
เฮ็ดกันดีๆ
action กับแม่ดิวเร็ว โอเค
เฮ็ดกันดีๆอ้วน เฮ็ดดีๆแล้วแล้ว
งามเออ
อ้วนนั่นไปหาตาแม่ถูกเลยไปตัน
ครับครับ
เคยได้กินไง
มานี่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 
โอเค โอเค
ตาหวาน
โอเค
มาวันนี้ตาหวานกับแม่ทั้งวันเลย
<laughs>
แล้วก็ยังเติมจะได้ห้ากระลิ้นว่ะ
เดี๋ยวไปผูกก่อนนะครับ อากาศมันร้อนก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆที่แม่ เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้ บ้านพ่อผมได้มีวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คอยเกื้อกูลหนุนครอบครัวบ้านดาวนะครับผม สำหรับคลิปโอนี้ก็สวัสดีครับ